โอ้ยมันแกล้ง มันแกล้งโอ้ย
ยังก็ยัง
ไปช็อต
ก็ยังไปง่าวะ
กล้วยหอม
โมแมนไปหอมนี่ไปสอม ไปไข่ไง
นี่กล้วยน้ำว้า
ไปน้ำมา โอ้ยยังบุแก่ยังยังเรียนยังอยู่นี่
กล้วยน้ำว้าจากสะออนนะคะ
อืม
ยังบ่ตื่น
เอามาก่อนนะเนี่ยมันยังไม่เต็มที่นะเนี่ย
นี่กำลังไปไปทอด
นี่ค่ะเอ่อฟักทองบัตเตอร์นัท
อืม
ที่นี่นี่
ค่ะ โอ้โห เอา สองสองห้า
อันนั้นมาอันนั้นมาโออันนั้นมาโต้นนั่นน่ะ เดี๋ยวมาโอ เป็นพวกเลยมีพ้นคนนี้คนนี้คนนี้โควิด ลบโควิดตัด
เข้าสวน
ผู้ใดเว่ากันก็บ่ได้
ไว้พลัง
ผู้ใดว่า
เน่าหมดแล้ว ใครเก็บไม่ทัน มันเยอะจัด
ไม่เน่าหรอกมีแต่แห้ง
มันโดนฝนที่ครับ
โอ้
ขึ้นลามไปไอ้นั่นน้าไปขี้แมวหวาน
อย่าลบเฮ้ยอย่าลบเฮ้ยกูเป็นโควิดเฮ้ย
ที่ว่าผมกระจอก ปุ๊บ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 มา
นั่นแหละ
เงียบเชียบ
คนลบโควิด พยานโควิดกัน
มันอยู่เมืองจันทร์ มันหลวงพ่อสุบุญ โอ้ปัสลี มีช่อง
ด้วยนะคะนี่ขนมหน้าห้องด้วย
โอ้นี่
โอ้ยปากแจกขนมเหรอ
ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะ
โอ้ยไปให้เจ้าภูมิกิน
เจ้าภูมิในย่าให้กินอยู่บ่อย
ผู้ก่อการ ผู้ก่อการอาหาร
โอ้ ไม่เหลืออยู่น้อยเดียว ลูกมือประกักไหนหมดแล้ว ที่เหล็ก
ที่เหล็กค่ะ
เหล็ก
เห็นพ่อครูเดินลงมาได้ดีใจมาก
ๆทำไมไม่เอาขี้ทองมากินถ้ากินขี้เหล็ก ทำไมเอาขี้เหล็กมากินทำไมไม่กินขี้ทองอ่ะ
อันนี้ เก็บได้ฟรีค่ะ เยอะแยะ เลยนะคะ
โอ้
อ้าวเข้าครัวแล้วอสม
ทำทำอาหารเย็นให้เด็ก
อสมมักทำอาหาร
ท่านใครก็ลาไปหมดน้อยลงน้อยลง
นี่ ของแซ่บมันอยู่นี่ของแซ่บมัน
อะไรน้อยลง อ๋อดีแล้ว
ทยอยไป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 
ไปไหน
นั่นของแซ่บอยู่ข้างล่างนี่
โอ้ยยังไม่ตายให้ไหนมา
ผักบัวผักบัว
เขารู้ยังไงพริกไม่เผ็ดเราเอาให้เรากิน
ป้า
ทำเกี๊ยมพริกอยู่ค่ะกำลังเพิ่งเสร็จเพิ่งล้าง
เกี๊ยมพริกค่ะเจ้าตำรับเกี๊ยมพริกเนี่ย
โอ้ย
รู้ได้ไงว่าพริกอะไรไม่เผ็ดเรามาให้เรากิน พริกอะไรเผ็ดไปเออก็ไม่เอาไป ไอ้พริกก็ไปให้เรากินก็ไม่เผ็ดเออก็ดีทำไมรู้ว่ารู้ยังไง ก็เหมือนกันนะ
มีต้นเขารู้นะ
เขาชิมไว้ก่อนไหมครับเขาชิม
นะ
เขาซิมก่อนซิมก่อน
เอาเกี๊ยมพริกค่ะไม่ใช่เกี๊ยมฉ่ายนะคะเอาพริกมาทำเป็นเกี๊ยมเกี๊ยม
พริกผสมเกลือแล้วมันจะตัดความเผ็ดของพริกออกค่ะ มันจะลดนัวมันจะมันจะไม่พริกไม่เผ็ดโดดค่ะ
อ๋อ โอ้
เป็นยา
เดี๋ยวมือนะไปให้เราซิมนี่เด้อมือ
โอ้โห เดี๋ยวนอนไปในเจ้านั้นน่ะไอ้ส้มปลาน้อยอ่ะ
เอาไปเราซิมเนี่ย โอ้นี่แล้วแล้วนี่นี่
เตาพญานาค
<laughs> ทุนนะ ไปโน่นร้อนเอาร้อนเก็บร้อนไปได้นาน เก็บร้อนยาวไปได้เลยโอ้เยอะเลย ทุนนี่ทุนเสียบ
เอซี เอซีเนี่ย
เตาเศรษฐกิจ
นี่ไปเอาเนี่ยเขามาอีกแล้วนี่เขาเอาไม่เขามาอีกแล้วนี่
โอ้ยไปเอาไม้รางรถไฟเข้ามาหมดเนี่ย ไม้รางรถไฟ มัน
มัน
มันไม่ใช่เรา
ทิ้งแล้ว
มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่เรา ปิดมัน กันปืนยืนสแตนแฮนด์มือคือโอ ก็คืออา
แฮนแฮนมือ
กาโคร โนไม่ใช้ยูพูดสปีก
ทูสปิกอะไรครับ
สปีกพูดสปีกสปีก
จิก
นั่นน่ะพลดอกปกปกแล้ว
อาจารย์มาอีกแล้ว
พูดสปีกซิกหกสโปกได้พูดกูดดีมีฉันมันอิดชิดนั่งฟังแชร์
แห่ขน
แห่ขน
อะไร แห่ขน แห่ขน ไม่ไม่ไม่ลืมละ
คุณน่ะปุ๋ยนั่นน่ะ อยู่มองล่องนะปุ๋ย
มีเหลี่ยมให้มันอยู่นะ
โอ้ คนไปกองไว้เยอะ
เดี๋ยวกระพุ
โอ้ยฝนลงแล้วยังบ่ทันเขาลงดินไว้จักจั่นมันนี่
งัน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 
ซักกะสัน ห้องยัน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 
อืม มันขามันสีเอา ยังกังวานอยู่
ไม่นวลหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ครับกล้วยนวลใช่ถูกต้องครับ
ใช่
กล้วยนวล
ใบมันไม่ค่อยเหมือนกล้วย
อืม กล้วยนวลใบมันจะไม่แตก กล้วยนั้นมันจะแตก
ใช่มันแข็งแรงอยู่
มันหนากว่าแล้วมันเหนียวกว่า
เขาเอากาบมันไปผัดกินนะกล้วยนวล กาบกล้วย
คนนี้โควิดกันหมดนี่นะ <laughs> เงียบเลย
มาบอกดอกบัวบานเช้า ไม่รู้ยังบานอยู่หรือเปล่า
โอ้ ดอกมันจีกันออก
เออ
อ่ะ ช่อนั่นน่ะดอกกุหลาบแล้วกี่กี่ดอกแล้วโอ้โห
ห้าหกดอก
อืม
ไม่ออกดีเนาะ
อืมช่อออกตั้งไม่รู้กี่ดอก เขาขายกันเดี๋ยว กุมภาพันธ์
เลยแล้ว
สิบหก สิบสี่กุมภา
วันวาเลนไทน์ เที่ยวหาหลวงพ่อเด่น เอ้ยอยู่ตอนอยู่เอที
ฮะ
พระเด่นตะวัน
นั่นดิ
อันนั้นกักตัวอย่างนี้เหรอ
อยู่กับ วี ไอ พี นะไม่ได้อยู่ที่ไทยหรอก
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหน
พระเด่น น่าจะอยู่แถว วี ไอ พี ไปอยู่ห้องครัวอะไรนะฮะไม่ได้อยู่ที่นี่เพราะว่ามันขึ้นลงลำบาก
โอ้
ใส่ไทเทเนียมไว้ที่กระดูกหลัง
โอ้
อันนี้ก็เป็นมนุษย์เหล็ก
ก่อนยังไม่ย้ายนะคะ
อ๋อ
ไทเทเนียม
ออกดอกแล้วออกดอกแล้ว ออกดอกแล้ว
ตาดีเว้ย
เอาจริง
อยู่จ้อมนึงอ่ะ
โอ้ตาดี
ออกไม่มากอ่ะ
กระจุกหนึ่งบังๆด้วย
โอ้โห
มันโปร่งขึ้นมันเลยออกเห็นแต่ก่อนมันทึบ
บัวหุบหมดแล้ว บัวบานแต่เช้า
ไหวบ่แล้วบ่เรียกให้ท่านนั้นนั้นเอารถมารับ ไหวหมดแล้ว
โอ้เดินมาสามร้อยเมตรอยู่เลย ต้องเดินสักกิโลถึงเหนื่อย
ผู้ได้แหงหมดแล้วนะบักเลนนะบักเลนแหงหมดแล้วนั่นน่ะ โอ้ยคนเลยในคนนี้โควิดกัน
ใหญ่โอ้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยต้นนี้
นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วลบลบ
โอ้ดัง
บัวลายไม่ใช่บัวด่าง บัวมันลาย
สอน ยายบัวกลับบ้าน ไปเยี่ยมตา
ไปเยี่ยมตาเหรอ
ต้นสักคู
ปู่หรือตาไม่รู้
ตาอยู่ไหน
พ่อของชุม นี่อะไร
พ่อของชุมก็ปู่
ปูเขาเรียกปูไปเยี่ยมปู
ปู่เรียกปู่
ตาอยู่ไหนเราไม่รู้
ตาอยู่ไหน ตามพร
ตาเขา ตาเขาอยู่พิษณุโลกไหมเหรอ ต้องถามไหมถาม
อ้าวนายนายล่ะ
ไปโรงเรียนเจ้าค่ะ
ไปโรงเรียนแล้ว
ต้องถามแม่นั่นถามขลามน้องมอนว่าตาเขาอยู่ไหน เพราะว่าขลาม
ตาเขาอยู่บนจมูก
เพราะว่าขลามน้องมอนเป็นเป็นยาย
อยู่ใต้คิ้วตาครับ
โอ้ตาอยู่ไหนอยู่ใต้คิ้ว
โอ้นี่ก็พอขึ้นเลยนั่นน่ะมากล้วยนวลนั่นน่ะ ต้นกล้วยนวลเลยนั่นน่ะ
เหรอคะใช่เหรอคะ
เออ
กล้วยนวล
กล้วยนวลต้นก็หูไป
เก่งเนาะ
ก็เม็ดมันเพาะ
สอนหลบไปไหนหลบเข้าตรง
มัน มันไม่มีหน่อด้วยกล้วยนวลน่ะ
ครับ ครับเราไม่มีโอ้ยกำลังสุกนี่ลูกนี่นี่ นี่นี่นี่เนาะ
โอ้ยบวงน้อย
นี่
โอแมนโมแมนม่วงน้อย
กินได้เฮ้ยกินได้เฮ้ยกินได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ม่วงน้อยมีเนื้อม่วงน้อยไม่มีเนื้อหรอกมีแต่กระดูกมีแต่เม็ดใหญ่
กินได้กินได้เฮ้ยกินได้
ไม่ใช่มะม่วงน้อยมีเนื้ออันนี้
มีมีเนื้ออยู่นะเนี่ยม่วงแก้ว
มีเนื้อ
เห็นเขาเอาแก้ว
ม่วงแก้ว
ม่วงแก้วใช่
เอาทุบทุบทุบหน่อยกิน
ไม่ใช่ม่วงน้อย ม่วงน้อยโอ
หัก้หัว
ยกินอะไรได้มีแต่กระดูกมีแต่เม็ด เนื้อนิดเดียว
เห็นสิขมาศเลย
แต่ก็หวานนะ โอ้ยเราก็ชอบ เอามาแล้วก็ไอ้ได้มะม่วงน้อยมา
ว่าน ว่านปึง
เปิด จุกปุ๊บ
เอาเม็ดออก
ก็ค่อยบีบเม็ดมันออกมารีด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 
เอาข้าวเหนียวยัด
เสร็จแล้วเอาข้าวยัดลงไป โอ
โอ้้
ย
นั่นนั่นเต็มเลยนั่นน่ะเต็มเลยนะเต็มเลยนะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
บอก
ข้อข้อ
ไปเอาน้ำปลามาเร็วบอกพริกบอกบอกพริก
ตะขอสิกมาศ
โอ้ปี ปีนี้ปีนี้มันก็ดกเลยปีนี้
เนี่ย
เนี่ยบอกสิกมาศ
เอากระมังเอากระมังแสนปลามาเร็ว
ยังบ่ได้ยังบ่ได้มัน
พริกป่นลง
ยังยังยังบ่ได้ครับยังบ่ได้มันยังนอนอยู่มันยังนอนอยู่
เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วสิกมาศเอาน้ำปลามา ไม่ใช่ซีอิ๊วมา
เอาน้ำปลามาพริกป่นลง
เออเว้ยปีนี้มันออกลูกหลายเว้ยขตัดมัน
แกะลงแกะลงแล้วทีนี้โอ้โหช้อนใครช้อนมันตัก
สีมารู้จักไหมเนี่ย สีมาน้ำใจรู้จักไหม
มันย่านตายมันก็เลยออกลูกหลายเนี่ยก็ตัด
สีมาไม่รู้จักแน่เลย
โอ้ยของอีสานกินกันโอ้ย
มันไม่ใช่คนอีสานเปล่า
ผู้ภาพผู้ภาพ
เอามาต้มหมูก็ได้เม็ดมันน่ะ
แซ่บปะดัง
เม็ดเอามาต้มหมูก็ได้
โอ้ย
ลูกตะเคาะเนี่ยถ้ามันสุกแล้วอ่ะ
ตัวเองมันสม
เอาลงมาให้พระพระครูฉันดู
น้ำปลามันเข้ม บอกพริกใส่เข้าไปครบสูตรเลย
บ่มันยังบ่สุกยังบ่สุกยังบ่สุก นี่ต้นปลอมถ้าต้นจริงมันถ้าต้นจริงมันที่มีแมงแคงแมงแคงบูมีนี่
โอ
นั่น้โอ้ต้นปลอมเว้ย
ต้นไผ่ต้นไผ่ป่ะเนี่ย
ไฟหน่อย
เดี๋ยวให้หมีแพนด้ากิน
เฮ้ยมากินพอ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 แขวมันเว้ย ต้นน้อยเดียว
แพนด้าจิ๋วกัน
นี่คนคนนี้เมื่อนี่คนนี้โควิดกัน
พริกชี้ฟ้า
บ้านห่างหมดอ่ะ
มาไป
ว่าอึดว่าอยากบัดลาดของกินเต็ม
ก็เลย ก็เลยพออยาก
เออ
แต่แห้งอึดแต่แห้งอยาก
อันใดก็ปัญญาไปใส่ก็มีของกิน
ดูไปแล้วหาของไม่กินได้นี่ยากนะฮะ
เออ
มีแต่ของกินได้ทั้งนั้นเลย
ก็เวมบอกขับรถไปแล้วมันก็เด็ดไอ้กระถินตามข้างถนนกินไป
กระเดากระถิน
โอ้ชีวิตมันสบายสบายคนเรา
อันไหนกินได้บ้างเนี่ยดู
ไม่ติดไม่ยึดอะไรมาสบาย
ครับ
ของธรรมชาติดีด้วย
ครับ
ไม่มีสารเคมีเลยกิน
หมอนั่นแหละหมออย่างไร ว่า
โอเว
ปาเว
มาติน
เอามาตินมิลเลอร์แล้ว
มาติน เออ
ขนาดดาวเรืองยังเอาไปกินเลย
เราหนึ่งเหม็นกินกับเหม็นเหม็น เหม็นเผ็ด
ดอกอัญชันก็กิน
โอ้ดอกอัญชันมีนะท่า
นี่พระพึง พระพึง
ใช่ไหม
ไม่ใช่นะฮะ
เอ่ออะไรนะ
อันนี้ไม่ใช่พระพึง
ดอกอะไรนะท่านเด่นบอกอยู่ค่ะ
เป็นกลม
ที่แล้วอะไรนะ
โอ้ยมันก็ดอกมันนั่นแหละดอกพะเพิงนี่แหละนี่มันเดวมานั่นน่ะนะ
ไม่ใช่
ใช่ท่านบอกอยู่
ใช่แล้วดอกพระพึงดอกพระพึง
ใช่ใช่ใช่
น่าดอกพะเพิง
พระพึงกำลังช่อใหม่
มันมันเลื้อย มันเลื้อยออกมา อยู่ในเดินดง
ปลูกเอาไว้นะที่ในแดนดง เจ้าสาวเขาออกมาโค้ง
แต่งใหม่วันนี้
ของเก่าเขา
หล่อไม่ใช่เหรอคะ
เออ
รูปหล่อ
รูปหล่อเขาออกมาโค้ง
เขาก็ล้ำ ก็โวรูปหล่อนี่อันนี้สาวใหม่แต่งใหม่ตะกี้นี่โมเมนต์ของเก่าด้วย
ออกมาโค้งก็ลำวงลำวงสารวัน
นั่นน่ะ
สารวันเตี้ยลง เตี้ยลงเตี้ยลงสารวัน
เพลงเดียวกันว่า เอาผสมกัน
สารวันเออ
นี่ต้องให้เจ้าแพทมาร้องให้ฟังเนี่ย แพทเพชรดาวอนไงร้องให้ฟัง หัวหน้าไว้ใส่แล้วหัวหน้า
วันนาก็มาเสาร์นี่มารายงานอยู่นี่ นั่นนะ
ยังไง นาย
โอ้ยอันนี้ฝุ่นหินอันนี้
อันนี้แจ๋ว
ไหนอันนี้ไปไหน
ละอองหิน
ฮะ
ละอองหิน
บ้านอยู่บ้านเต้นแจ๋ว
เออบอเราเราซื้อฝุ่นหินบ่เห็นบ่
เออเห็นพอทันย่างได้
อ้าวย่างได้ยังบ่ทันได้เลย
มันยาง
ได้ข่าวอยู่เลยว่าย่างบ่ได้โอ้ยเว้ย
มันยาง
โอ้ย ซาบ่เข้าเรื่องเว้ยซาผิดๆถูกๆ โอ้แดงดีเว้ยเนี่ยเว้ย
สีแดงแปลกๆนะครับเพราะว่าแดงก็ชมพู
พุทธ พุทธชาติ
มันไม่เหมือนแดงเท่าไหร่
ถ้ารักษา
สีแปลก
พุทธรักษา นี่น้ำดอกไม้
ๆออกไม่มากนะ
ใช่ไหมน้ำดอกไม้
ใช่ ใช่แล้ว
ตะไคร้ล้อมไหมคะ
แหลมแหลม
พวกพวกมันจริงใคร ปิดทางเขา
ตะไคร้ปิดทางคอยค่ะ
โอ้นี่ลูกนี่ก็ดีได้นี่
โอ้อย่างงามเลยนะ
ได้อยู่นี่นี่นี่
นั่นละ
โอ้
ห้ามห้ามเพอเบอร์เขาเอาไปกินเลยนี่
นี่ เขาเขียนแล้วระวังความอยากเห็นไหม
ลูกใหญ่กว่ามือ ลูกใหญ่กว่ามือ
เออโอ้ดกเหมือนกันนะ
ลูกใหญ่
ใช้ได้
โอ้น้ำบักนาวน้ำบักนาวนี่เต็มเลยนั่นน้ำบักนาว
โอ
โอ้ดก้ดีจริง
ยเยอะแยะ
ของกินไปหมดไม่มีอะไรไม่กินเลยดิทางของฝรั่งบอกกินได้
ของกินเต็ม ดอกลำโพงกินได้กินแล้วก็เมา
เออ เมา เห็นภาพหลอนเลย ไอ้ผักบุ้งป่านี่ยังไม่มีใครลอง
นี่บ้านบ้านบ้านบูบี้ด้วยในบ้านนี่
ตี้บีตี้
เขาไปไปอยู่ที่สวนแล้วอยู่แล้วแถวนี้
นี่มาแล้วอ่ะมาแล้วอ่ะ
เนอ อสมอน้อย มีกินน้ำมัน
โอ้เก็บไปกินดีเว้ยคุณมัด
สุดเลย
ตอนนั้นฟันมันเห็นไหมคะมันก็ยิ่งแตก
โอ้แล้วฟันมันเลยนึกว่าเก็บไปกิน
จริงเขาฟันอยากให้มันตายนะมันไม่ยอมตาย
มันมันแตกมันแตกยิ่งแตกหลายยอดหลายหลายยอด
นี่ก็ตัดทิ้งนี่นะตัดทิ้งหมดนี่ คำว่ากินต้นหมักเลยแซงนี่อันนี้นี่
เกรฟเกรฟ
เออหมักเลยแซงหมักเลยแซง
ได้กินลูกไหม
ต้นองุ่น
เด็กหญิงน้ำมนต์จะไปตรวจ เอ ที เค ใคร อสมน้อย
สอนแม่แม่ทำแอปอสมได้แล้วค่ะ
นะโอ้ย
นั่นนั่นน่ะ
เป็นผู้สืบทอดนะ
โอ้โห
เก่ง
เฮ้ยตกลงออกออกกี่ต้นแล้วอ่ะเพาะใหม่อ่ะ โอ้มันคนละคนเนาะ
เพราะต้นอะไร
เอออีกคนหนึ่งเลยขอโทษขอโทษขอโทษ
อีกคนนึงไม่อยู่ค่ะไปราชบุรีค่ะ
อ๋อ
ค่ะนมัสการค่ะ
สาธุสาธุ
อะไร เจ้า
อ้าววันนี้ไม่ใช่วันจันทร์ แล้วเลยทำวันจันทร์
เจ้าโมชอบร้องเพลงรถไฟจะไปโคราชรถดังป้าจะไปราชบุรี
ยังไงไหวบ่บอกท่านนันทามาบ่ได้เนี่ย
โอ้โห
โอ้ยยังสบาย กี่กิโลแล้วเนี่ย
ไม่ถึงโล
อืมแปด
สุดนี่ถึงโลเหรอ
แปดร้อยแปดสิบแปดเก้า หกร้อยแปดสิบเมตร
หกร้อยแปดสิบเมตรเอง
งั้นเจ็ดร้อยพอดี
มาจับจับเดินลงมาหน่อยค่อยจับมา
ไปถึงไหนแล้วไอ้นั่นน่ะ
ไอ้กำลัง
ไอ้ไม่ใช่เอ่อ
ต้นไม้
ปิญญาธรปิญญาธร
เดี๋ยวพอดีค่ะ
เดือนปิญญาธรออกหรือเปล่า
อะไรคะเจ้า
เม็ด
ต้นไม้เหลืองพญาธร
เม็ดที่ไม่ปิญญาธรเอามาให้พองไงไม่ได้พอลืมแต่ลืมต้นแล้ว
ยาย ยายบัวไปเที่ยวไหน
ยายบัวไปเขาบอกว่าบ้านปู่มีโควิดก็เลยไม่ไปไม่ถึง
อ๋อไม่ไปไม่ถึง
ปู่ไม่ให้ไปปู่บอกกลับไป
โอ้โหแล้วไปเที่ยวไหนอ่ะ
เออปู่ก็คิดถึงแต่ว่า เนี่ยดิฉันจะชอบดิฉันจะตอนฝรั่งจำหน่ายอะค่ะฝรั่ง
ต้นอะไรอ่ะฝรั่ง ฝรั่งสีชมพูเหรอ
มักซิดา
ฝรั่งอินโดไอ้ฝรั่งไอ้
สีชมพูอ่ะ
เพชรน้ำหนึ่งค่ะ
โอ้ยมักซิดานี่
ค่ะ แล้วก็สลับด้วยขิง เดี๋ยวผล
อ้าวยูเทิร์น
เออไม่เห็นออก ไม่เห็นออกเลยอ่ะเลยเออนี่ออกมาต้นนึงเลยนี่สองต้น
เริ่มออกอีกแล้วใช่ไหม
ต้นอะไร
เออออกมาสองต้นเลยนี่
ออเดอร์ของท่าน
ยังไง
กล้วยเหรอกล้วยนวลเหรอ
กล้วยกล้วยเอ้กล้วย
กล้วยนวลกล้วยนวล
กล้วยนวล
กล้วยนวล
อยากได้ดาวดอยไหม
เป็นยังไงคะท่าน
อะไรอ่ะปืนนกไส้ทางเหนือเขาส่งมาให้
เหรอคะ
เห็นบ่เห็นบ่นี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 ่
ถามสรรพคุณเยอะนะ
เอาลง
ค่ะ
โอ้ตาดีเว้ย
เดี๋ยวเอาเม็ดมาให้
ก็นี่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 
ตาดีเว้ย
มันขึ้นช้าขึ้นเร็วไม่เท่ากันนะคะ
หน่อมันหน่อมัน
นี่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 ต้นนี้ใหญ่เลยต้นนี้
อืมต้นนั้นสวย
ค่ะ
อืม
ก็เอาเม็ดมาเพาะ
อืมเม็ดมาเพาะ
เอาเม็ดมาเพาะค่ะ บักผูอยู่นี่ค่ะพ่อนี่บักผูขึ้นมันยังไม่รู้ กลุ่มนี้กลุ่มบักผู กลุ่มนั้นมายงชิดอันนู้น
ขึ้นยัง
มายงชิดขึ้นแล้วเยอะหมดเลย
ไม่เห็นเม็ดไม่เห็นต้นเลย
นั่นละเพาะขึ้นมาปลูกให้มันเป็นดงเลย
นี่ขึ้นแล้วนี่
อ่าใครเข้ามาในบ้านลาดเป็นดง ต้นในนั่นต้นในนี่
แต่มาแล้วนะออกออกแล้วแล้วนี่
งอกนี่งอกงอก
ออกแล้วแล้วนะ
อันนี้กลุ่มของบักผู
สารพัดให้มันเต็มไปหมด
เจกาป่ะ
จะไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
ไม้หายาก
ว่าว่า
อ่า
หาต้นดอกทองมาปลูกมั่ง
ลูกๆดีใจกันมากเลยพ่อฉันข้าวได้อะ
ต้องไปเอาแถว
ในศาลาเฮกันเลยโอ้พ่อฉันข้าวได้แล้ว
คำผกานะฮะ
เมื่อเช้า
หน้าวัว
เมื่อเช้าท่านติขาไปไปพูดในศาลาตอนที่ท่าน
ว่าพ่อฉันข้าวได้
ว่าท่านวันนี้ฉันข้าวนะในศาลาเฮกันใหญ่ เดี๋ยว เฮใหญ่
โน่นน่ะนั่นน่ะขายางขายางน่ะเขาให้ขายางแล้วน่ะ
เฮียใหญ่เลย ที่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 มนจะไปเกี่ยวข้าวแล้วจะมาตำด้วยมือของตัวเอง
โอ้โห เก่ง หาครกที่ไหนมาตำล่ะ